ฉันเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหยันหวงมีครูฝึกคนใหม่
ลานฝึกศิลปะการต่อสู้หยานหวง
มาต้อนรับครูฝึกคนใหม่ของเราสู่หยานหวง
สวัสดีทุกคน ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันคือครูฝึกคนใหม่ของนาย
หนุ่มจัง เขาดูไม่น่าเชื่อถือมาก
ฉันได้รู้จักทุกคนเป็นการส่วนตัว นายมีความสามารถมาก และฝีมือของนายก็ไม่เลว ถ้านายขัดเกลามันสักนิด มันจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ในการเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่
กัปตันกู จะได้ผลไหมเนี่ย มันเป็นแค่การพูดเหลวไหล เราก็ทำได้เช่นกัน เบื้องบนยอมแพ้ให้กับหยานหวงของเราแล้วใช่ไหม คนนี้ยังหนุ่มอยู่เลย ได้ข่าวว่าเขาจะลดค่าใช้จ่ายเรา เขามาเพื่อจัดการกับเราใช่ไหม หุบปาก แค่นายฟังคำชี้แนะของครูฝึก มันจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน เมื่อนายได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของครูฝึกคนนี้ แล้วจะได้รู้ว่าจะเจอโอกาสแบบไหน
ดูนั่นสิ ครูฝึกตระกูลเฟิงมาแล้ว ครูฝึกตระกูลเฟิงเหรอ
ปู่ ทำไมเราต้องมาที่นี่ทุกสามเดือน คนพวกนี้โง่มาก พวกเขาไม่สามารถเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม
ตระกูลเฟิง เฟิงหยานเอ๋อ
ตระกูลเฟิงของเราเป็นหนี้บุญคุณเขี้ยวหมาป่า แต่หลังจากครั้งนี้ บุญคุณจะถือว่าได้รับการทดแทน และไม่จำเป็นต้องกลับมาอีกในอนาคต
ประมุขตระกูลเฟิง เฟิงเหลา
การฝึกฝนของเขี้ยวหมาป่ายังไม่สมบูรณ์และไร้ความสามารถ ในช่วงสามปีที่ผ่านมา หากตระกูลเฟิงของเราไม่ฝึกฝนพวกเขา ก็จะไม่มีเขี้ยวหมาป่าในวันนี้ หลังจากวันนี้ หากพวกเขายังคงต้องการความช่วยเหลือจากตระกูลเฟิงของเรา พวกเขาจะถูกเรียกเก็บเงิน คนเหล่านี้คือคนจากตระกูลเฟิง ตระกูลผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ การฝึกเขี้ยวหมาป่าของเราต้องขอบคุณความช่วยเหลือของพวกเขา ไม่งั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่เขี้ยวหมาป่าของเราจะมีความแข็งแกร่งอย่างทุกวันนี้ ประมุขเฟิง พี่ชาย น้องสาว ทำไมวันนี้คุณมาเร็วจัง ไม่ต้องพูดต่อ มาเริ่มกันเถอะ เริ่มเหรอ มันจะไม่ขายหน้าสำหรับครูฝึกคนใหม่ที่จะยืนอยู่ตรงนั้น แล้วปล่อยให้ครูฝึกคนเก่าสอนแทนเหรอ
คนจากตระกูลเฟิงใช่ไหม
มาใหม่เหรอ นายไม่รู้กฎของฉัน นายไม่ได้รับอนุญาตให้พูดในตอนที่ฉันชี้แนะ
ขอประทานโทษ แต่ผมเป็นครูฝึกคนใหม่
ครูฝึกเหรอ
เบื้องบนได้ทักทายผมแล้ว และจากนี้ไป ตระกูลเฟิงของคุณก็ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่อีกต่อไป ผมจะรับผิดชอบการฝึกของยานหวง วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ